สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ อ่าวันนี้น้องก็ได้มาอยู่ในส่วนของคอร์ส ตะลุยโจทย์ฟิสิกส์เข้าเตรียมอุดมมหิดลแล้วก็โรงเรียนชั้นนำนะครับผม อันนี้พี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อแบบทางการนะ แต่ว่าโอเค วันนี้เนี่ยเราก็เดี๋ยวพี่ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันพี่ชื่อว่าพี่ฟุกนะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาเป็นคนคอย ดูแลแล้วก็มาแนะนำในส่วนของตัวโจทย์ข้อสอบในส่วนของฟิสิกส์นะครับผมม สาม ขึ้นม สี่ นั่นเอง ซึ่งในโจทย์ฟิสิกส์นะครับผมจะเป็นในส่วนของหัวข้อฟิสิกส์นะครับมันเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยว่าข้อสอบฟิสิกส์ที่เราจะสอบเข้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสอบฟิสิกส์ในหมวดของวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมีข้อสอบในลักษณะของฟิสิกส์เนี่ยลักษณะอย่างไรบ้างแนวแนวโจทย์ของการคำนวณจะเป็นลักษณะอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจทย์ในส่วนของข้อสอบเข้ามหิดลหรือเตรียมอุดมนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่หลักๆเลยพี่จะมาดูในส่วนของโจทย์ลักษณะแบบนี้ให้กับเรา พี่จะขอแนะนำก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมน้องสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมจะติดต่อผ่านทาง ไลน์ หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับผมโดยทาง Facebook Page ก็จะเป็นชื่อเพจตามนี้เลยนะครับผม AppEx นะครับชื่อว่า AppEx นะครับเป็น Absolute X นะครับผมจริงๆมันเป็นคำย่อที่พี่ตั้งขึ้นมานั่นเอง ซึ่งน้องสามารถติดต่อพี่ได้ทางผ่านทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ของพี่ได้เลยนะครับถ้าเกิดน้องมีข้อสงสัยในส่วนของโจทย์หรือน้องมีโจทย์ที่น้องคิดว่าน้องไม่สามารถแก้ได้น้องลองส่งมาให้พี่ดูพี่อาจจะพอช่วยหาแนวทางในการแก้โจทย์ในข้อนั้นให้กับเราได้นะครับอ่า ก็เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับวันนี้ เริ่มต้นก่อนเลยวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ โจทย์ฟิสิกส์สอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์นั่นเอง ซึ่ง ล่าสุดที่พี่ไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่าในสำหรับปีนี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหรือปี สองพัน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นั่นเองในปีนี้เราจะมีการจัดสอบเอ่อเอ่อมีการสอบเข้ามหิดลก็เป็นการจัดสอบของทางโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งณปัจจุบันที่พี่บันทึกคลิปอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนสิงหาแล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมตัวสอบของเราก็จะเหลือเพียงเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่หลักๆเลยพี่จะมาแนะนำในส่วนของโจทย์ข้อสอบเข้านั่นเองว่าข้อสอบที่เป็นแนวข้อสอบแข่งขันสำหรับในส่วนของฟิสิกส์เนี่ยแต่ละบทจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในรูปแบบที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควรกับโจทย์ในแนวแต่ละข้อนั่นเอง ซึ่งพี่ขออธิบายก่อนเบื้องต้นครับว่าสำหรับคนที่เข้ามาเรียนในบทนี้นะครับบทที่หนึ่งบทนำ พี่จะอธิบายก่อนว่าในชีตชุดนี้พี่จะแบ่งข้อสอบออกเป็นสอง part คือจะมีข้อสอบที่เป็นแนวข้อสอบบทนำนั่นเองซึ่งเดี๋ยวพี่จะอธิบายสิบข้อแรกนี้ให้กับเราเพื่ออธิบายว่าในแนวโจทย์แต่ละข้อในลักษณะในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างและพอเราดูในส่วนของสิบข้อนี้เรียบร้อยแล้ว พี่จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้เราลองกลับไปทำดูในส่วนของแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนั่นเองอีกสิบ exercise ซึ่งในแต่ละบทของฟิสิกส์นั้นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนี้จะมีความแตกต่างกันไปบางบทอาจจะมีมากอาจจะมีน้อยซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าแนวข้อสอบที่บทบทนั้นเขาชอบออกกันเนี่ยมันจะมีมากหรือน้อยนั่นเอง ซึ่งสำหรับในหัวข้อนี้นะครับเรื่องบทนำเดี๋ยวพี่จะมาอธิบาย เริ่มต้นก่อนเลย เบื้องต้นครับน้องแนวข้อสอบบทนำนะครับผมแนวข้อสอบบทนำในส่วนของข้อสอบฟิสิกส์สอบเข้ามหิดลหรือเตรียมอุดม พี่จะมาอธิบายก่อนครับว่าในข้อสอบส่วนนี้เนี่ยหลักๆเลยที่เท่าที่พี่ไปดูมา เบื้องต้นเลยครับน้องข้อสอบส่วนนี้มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วน ส่วนแรกนะครับในส่วนของข้อสอบบทนำนะครับผมในส่วนแรกนี้บทนี้นะครับ บทแรกที่เราจะเน้นกันเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือเรื่องของหน่วยนั่นเอง หรือเรื่องถ้าในภาษาอังกฤษเราจะเรียกมันว่า unit นั่นเอง ในเรื่องของ unit เดี๋ยวใน part ของ basic หรือว่าในเนื้อหาส่วนเบื้องพื้นฐานเนี่ยน้องสามารถติดตามได้ผ่านทางช่อง YouTube นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นเหมือนกับเป็นคอร์สเรียนฟรีให้กับเราในส่วนของตัว basic พื้นฐานตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวข้อสอบแข่งขันเราสามารถติดต่อมาทางพี่ได้เพิ่มเติมเลยนะครับโอเค ในส่วนของหน่วยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างมีความสำคัญอยู่พอสมควร เพราะในหัวข้อนี้จะเป็นพื้นฐานต่อไปให้กับเราในบทถัดๆไปด้วย ซึ่งหน่วยของเรานะครับ เดี๋ยวในสำหรับข้อสอบแข่งขันเนี่ยพี่จะพูดถึงด้วยกันทั้งหมดที่ส่วนที่พี่จะพูดถึงในส่วนของเรื่องหน่วยเนี่ยหลักๆเลยพี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองหัวข้อ หัวข้อแรกจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแปลงหน่วย การแปลงหน่วยเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูแนวข้อสอบการแข่งแนวข้อสอบแข่งขันดูครับว่าในเรื่องของการแปลงหน่วย มันจะมีการออกลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า นี่ก็คือส่วนแรก และในส่วนที่สองเกี่ยวกับเรื่องของ unit หรือเรื่องของหน่วยเนี่ย เราจะเน้นในส่วนของหัวข้อนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของ derived unit นั่นเอง derived unit คืออะไร derived unit คือหัวข้อข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับการสร้างหน่วยใหม่ขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวพี่จะแสดงวิธีทำให้เราดูในโจทย์ข้อแรกเลย และหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างไม่เป็นที่ถูกพูดถึงมากนัก คือ derived unit จะเป็นหัวข้อที่จะเน้นไปทางด้านข้อสอบแข่งขันเป็นหลักเลย และพี่บอกเลยว่า derived unit พี่ว่าถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการทดลองหรืองานทางด้านทางวิทยาศาสตร์ derived unit ค่อนข้างสำคัญพอสมควร เพราะ derived unit มันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการสร้างหน่วยของตัวแปรตัวแปรหนึ่งขึ้นมา สมมติน้องมีตัวแปรอยู่ตัวแปรหนึ่งที่น้องไม่รู้จักมาก่อน และเราค้นพบว่ามันมีอยู่จริง มัน exist มันมีจริง ๆ ในบนโลกของเรา และเราจะสร้างหน่วยนี้ขึ้นมา เราจะสร้างตัวแปรนี้ขึ้นมา ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมา มันจะต้องมีหน่วยมากำกับ ประเด็นก็คือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมานี้ มันมี factor หรือมีตัวแปรอะไรที่มาประกอบกัน ประกอบกันขึ้นมา แล้วเกิดเป็นหน่วยนี้ขึ้น เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นกับโจทย์ข้อแรกนั่นเองครับ เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเชิงลึกให้กับเรา อันนี้คือในส่วนของ part unit นั่นเอง มี สอง หัวข้อหลักๆ คือการแปลงหน่วยกับ derived unit ซึ่งข้อสอบแข่งขันมักจะเน้น derived unit เป็นหลักเลย อ่า ตรงนี้ให้เราติดไว้ก่อน หัวข้อนี้นะ พี่จะเน้นหลักๆเลยนะ หัวข้อนี้พี่จะเน้น derived unit เป็นหลัก แต่การแปลงหน่วยก็สำคัญเหมือนกัน ซึ่งมันจะมีผลต่อบทอื่นๆด้วยในอนาคตในเรื่องของการแปลงหน่วยนะครับ อ่า นี่คือส่วนแรก ถัดมาในส่วนที่สอง ส่วนนี้พี่จะเน้นเลยอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ vector นั่นเอง เรื่องของเวกเตอร์ อันนี้หลักๆเลยเวกเตอร์เราจะเน้นไปที่เรื่องของการหาเวกเตอร์ลัพธ์และก็เรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบของเรื่องเวกเตอร์ และก็เรื่องของการคำนวณนั่นเอง เรื่องเวกเตอร์จะเป็นหัวข้อเวกเตอร์เนี่ยจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะโฟกัสเป็นพิเศษ เพราะเวกเตอร์ในที่นี้เราจะเน้นเรื่องของการคำนวณเป็นหลักซะมากกว่า และการคำนวณของเวกเตอร์มันจะไปเกี่ยวข้องกับบทบทหนึ่งในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา นั่นก็คือเรื่องของตรีโกณมิตินั่นเอง พี่จะย้ำก่อนว่าตรีโกณมิติที่พี่หมายถึงตรงนี้ไม่ได้เป็นตรีโกณมิติเพียงแค่ในเนื้อหามต้นนะครับ เนื้อหาของตรีโกณมิติที่พี่จะเน้นเลย มันจะเป็นมันจะเป็นเนื้อหาตรีโกณมิติของม สาม และเนื้อหาตรีโกณมิติตอนม ห้า ด้วย พูดง่ายก็คือตรีโกณมิติสำหรับข้อสอบแข่งขันจะเป็นการนำเอาเนื้อหามต้นและมปลายมาผสมรวมกัน แต่พี่จะบอกว่าเนื้อหามปลายที่เขาจะเน้นเป็นพิเศษ เขาจะเน้นเพียงแค่หัวข้อหัวข้อเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณนั่นเอง บางครั้งเราอาจจำเป็นจะต้องพึ่งเอกลักษณ์ตรีโกณที่มีหน้าตารูปแบบพิเศษ ซึ่งเอกลักษณ์ตรีโกณมิติบางตัวจะมีความสำคัญอย่างมากในการจัดรูปสมการของการหาผลลัพธ์เวกเตอร์บางตัว ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งในสิบข้อนี้ที่พี่จะมาโฟกัสให้กับเรานั่นเอง โอเคนะอ่าเอกลักษณ์ตรีโกณมิติกับเวกเตอร์มันสัมพันธ์กัน หลักๆเลยในหัวข้อนี้ที่พี่จะสอนเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนี้ นี่คือแนวโจทย์หลักๆที่เราจะได้เจอในส่วนของข้อสอบแข่งขันสำหรับการสอบเข้าเตรียมอุดมมหิดลและก็โรงเรียนชั้นนำรัฐบาล โรงเรียนรัฐบาลชั้นนำนั่นเองนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูที่ข้อแรกกันก่อนเลย ข้อแรกของเราครับน้องในส่วนของข้อที่หนึ่งข้อนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยนั่นเอง และหัวข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของ derived unit นั่นเอง พี่ออกเสียงถูกผิดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผม ถ้าเกิดพี่ออกเสียงผิดก็บอกพี่ได้นะครับ เนี่ยมี คิว อาร์ code อยู่แจ้ง บอกพี่มาได้เลย พี่จะไปปรับปรุงเรื่องของวิธีการสอนให้ดีขึ้นนะครับ อ่า derived unit หัวข้อนี้ ถ้าน้องลองสังเกตโจทย์ข้อนี้จริงๆ แล้วโจทย์ข้อนี้มันจะเป็นโจทย์สไตล์ ไอ เจ เอส โอ เป็นโจทย์แนวเอ่อเอ่อเป็นโจทย์โอลิมปิกมอต้นนั่นเอง เป็นโจทย์สวนมอต้น ซึ่งโจทย์แนวนี้มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่พี่ว่าในเนื้อหาของข้อสอบมหิดลวิทยานุสรณ์มีแนวโน้มจะเอามาออกได้ เพราะในโจทย์ เพราะในความตามความเป็นจริงเวลาเราทดลองงานด้านทางวิทยาศาสตร์ เวลาเราสร้างหน่วยอะไรขึ้นมาสักตัวหนึ่งหรือเราสร้างตัวแปรขึ้นมาสักตัวหนึ่งเราต้องสร้างหน่วยมันขึ้นมาด้วยอ่าแต่เดี๋ยวพี่จะมาบอกถึงวิธีมามาแสดงวิธีทำให้เราดูและมาอธิบายว่าในหัวข้อเรื่อง derived unit ไม่ยากอย่างที่คิด derived unit ง่ายมากครับน้อง แต่ขอแค่ให้เรารู้จักหน่วยของตัวแปรแต่ละตัวอ่านี่คือประเด็นหลักเลยนะ เราต้องรู้ว่าหน่วยเบื้องต้นหรือเป็นหน่วยพื้นฐานของตัวแปรแต่ละตัวนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ข้อนี้เขาบอกมาว่า อัตราเร็วของคลื่นน้ำมหาสมุทรแห่งหนึ่งขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นหรือแลมดาเขากำหนดมาแล้วว่าแลมดามันเป็นความยาวคลื่น แล้วดีว่าข้อนี้เขากำหนดมาให้เราแล้วเรียบร้อยว่าแลมดามีหน่วยเป็นเมตร ถัดมาหน่วยที่สองหรือตัวแปรตัวที่สองนั่นก็คือความเข้มสนามโน้มถ่วงหรือตัวแปร G มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง และเขายังบอกมาอีกว่า ความสัมพันธ์ของตัวแปร v แลมดาและ g เนี่ยมีลักษณะเป็นสมการแบบนี้เลย คือ v เท่ากับ k แลมดายกกำลัง a g ยกกำลัง b โดยที่ k เป็นตัวเลขบริสุทธิ์ไม่มีหน่วยอ่าไม่มีหน่วย ค่าของตัว a อ่าอ่าโทษทีนะไม่มีหน่วย โอ้เป็นไม่มีหน่วย พอดีพอดีพี่อาจจะลืมเว้นอาจจะอ่านงงนิดนึง แล้วเขาถามว่าข้อนี้ค่าคงที่หรือตัวเลขชี้กำลัง a กับ b มีค่าเป็นเท่าไหร่ พี่จะบอกว่า pattern ในการทำโจทย์ derived unit เป็น pattern เดียวกันหมดเลย พี่จะมาสอนเราในส่วนของโจทย์ข้อสอบแข่งขันในหัวข้อนี้โดยเฉพาะเลย พี่จะบอกว่า step ในการทำโจทย์แนวสไตล์ในสไตล์ derived unit หรือโจทย์แนวที่เราเรียกว่าโจทย์ลักษณะของการแปลงหน่วย หรือการสร้างหน่วยใหม่ขึ้นมา โจทย์การสร้างหน่วยอ่าสร้างหน่วยใหม่ การสร้างหน่วยใหม่ วิธีการทำโจทย์ข้อนี้ง่ายมาก เริ่มต้นเลยคือถ้าเกิดเราอยากจะสร้างหน่วยใหม่ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง เราจะต้องหาสิ่งสิ่งหนึ่งให้เจอก่อน สิ่งนั้นเราเรียกว่าตัว formula หรือสูตรนั่นเอง ถ้าเราหาสูตรเจอเราจะสร้างหน่วยใหม่ขึ้นมาได้ สูตรในข้อนี้ครับน้องเขาบอกมาแล้วว่าสูตรของเราก็คือ v เท่ากับ k lambda a g lambda ยกกำลัง a g ยกกำลัง b นั่นเอง พี่ก็แทนค่าลงไปได้เลย เป็น v เท่ากับ k k คูณกับ lambda ยกกำลัง a แล้วก็คูณกับ g ยกกำลัง b นั่นเอง k คูณกับ lambda ยกกำลัง a g ยกกำลัง b อันนี้คือสูตรเริ่มต้นของเราเลยในโจทย์ข้อนี้เป็นสูตรเริ่มต้นนะครับ v เท่ากับ lambda เอ้ย k lambda ยกกำลัง a g ยกกำลัง b ถัดมาพอเราได้สูตรมาแล้วนี่คือ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งนะครับ เราหาสูตรของมันให้เจอก่อน พอเราหาสูตรเจอแล้ว ถัดมาเราจะทำการเปลี่ยนตัวแปรทุกตัวให้กลายเป็นหน่วยให้หมด โดยเริ่มต้นเราจะมาดูก่อนครับในส่วนของตัวแปร v เขาบอกมาแล้วว่า v มันคือ v มันคืออ่ามันเป็นค่าอัตราเร็วของคลื่นน้ำพี่จะเขียนสั้นๆนะครับว่ามันคือ v อ่ะมันคืออัตราเร็ว ในส่วนของ v ครับผมหรืออัตราเร็วของคลื่นอันนี้เวลาเราพี่จะบอกว่าในการที่เราจะเปลี่ยนหน่วยแต่ละหน่วยนะครับน้อง เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยอิงตามสิ่งที่เราเรียกว่า เอส ไอ unit นั่นเอง ถ้าเราหา เอส ไอ unit ได้ของแต่ละตัวแปร ในการหาคำตอบในแต่ละข้อจะไม่ใช่เรื่องยากเลย V ของเราครับน้อง V ในที่นี้มันคือความเร็วหรืออัตราเร็วนั่นเองในโจทย์ข้อนี้ ความเร็วหรืออัตราเร็วในโจทย์ข้อนี้ หน่วยที่เราจะใช้ในเรื่องของความเร็วหรืออัตราเร็ว มันจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเอง มาจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t นั่นเอง ถ้าเราคิดง่ายๆครับน้อง v จริงๆแล้วถ้าเราคิดตามง่ายๆเลยครับน้องจริงๆแล้ว v มันมีสูตรเป็น delta s by delta t ถ้าเราคิดแบบเฉลี่ยนะ อันนี้คือพี่ดึงสูตรมาตัวหนึ่งให้เราพอมองเห็นภาพเบื้องต้นก่อน ความเร็วหรืออัตราเร็วมีค่าเป็นการกระจัดหรือระยะทางหารด้วยเวลานั่นเอง ซึ่งการที่เราได้ระยะอะไรบางอย่างออกมาครับน้อง การหาระยะพวกนี้หรือความยาว เราสามารถใช้หน่วย เอส ไอ unit ได้เลย ในหน่วยของ เอส ไอ unit ความยาวที่เราใช้จะใช้เป็นหน่วยเมตรนั่นเอง เมตรต่อด้วยระยะเวลา ระยะเวลาใน เอส ไอ unit เราจะใช้เป็นหน่วยวินาทีนั่นเองอ่าในหน่วยของวินาที ซึ่งการที่เราจะแปลงหน่วยพวกนี้ให้กลายเป็นตัวแปรนะครับ ถ้าเราไม่อยากเขียนเป็นคำศัพท์เป็นเมตรต่อวินาทีอะไรพวกนี้ เราสามารถเขียนเป็นหน่วย m per เมตร per sec ก็ได้ เป็น m ส่วนด้วย s นั่นเองก็ได้ แต่เวลาพี่เขียนเรื่องหน่วยพี่จะพยายามเขียนสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรอบมาใส่ไว้นิดนึง เป็นเป็นกรอบอะเอามาครอบตัวแปร m กับ s เอาไว้เพื่อบอกว่าตัวแปร m กับ s นี้เป็นหน่วยนั่นเอง v มีค่าเป็นเมตรต่อวินาที ถัดมาตัวแปร lambda lambda ในที่นี้มันคือความยาวคลื่น แน่นอนความยาวคลื่น พี่ขอเขียนแค่ keyword คำเดียวก็คือคำว่าความยาว ความยาวหรือ lambda แน่นอนว่าความยาวหรือ lambda นี้ มันจะมีหน่วยตาม เอส ไอ unit เลยก็คือหน่วยเมตรนั่นเอง ความยาวตาม เอส ไอ unit เราใช้เป็นหน่วยเมตร แน่นอนครับน้อง เราก็สามารถแทนหน่วย m เราแทนตัวแปรหรือว่าคำคำว่าเมตรนี้เป็นหน่วย m ได้เลย m เล็กได้เลย อันนี้คือ lambda ถัดมาตัวแปร g ครับน้อง ตัวแปร g g ในที่นี้มันคือความมันคือความเข้มสนามโน้มถ่วง โจทย์บอกมาเลยว่า g มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง จริงๆแล้ว g ในในที่นี้มันก็คือความเร่งหรืออัตราเร่งโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองอ่าอันนี้คือเป็นหน่วยพื้นฐานที่เราควรจะต้องรู้เบื้องต้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดน้องอ่าอยากจะรู้ที่มาว่า v กับ g เนี่ยว่าทำไมถึงเป็นหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที หรือความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองถ้าเราอยากรู้ที่มา เดี๋ยวพี่จะทำคลิปเสริมให้กับเราเป็นคลิปสอนฟรีใน YouTube เพื่ออธิบายพื้นฐานเบื้องต้นเลยว่าการทำ derived unit มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง โอเค ความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง ซึ่งเมตรแน่นอนมันเป็น เอส ไอ unit ครับน้อง เราแทนค่าลงไปได้เลย S ตรงนี้เราแทนเป็นหน่วยเป็นตัวแปร m เล็กได้เลยครับน้อง ส่วนด้วยวินาที วินาทีเราแทนด้วยตัวแปร s แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง เป็นเมตร per sec square นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยของความเร็วเมตรต่อวินาที ความยาวของคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร เป็นความยาวนะอ่าแล้วก็ในส่วนของความเร่งมีหน่วยเป็นเมตร per sec square นั่นเอง พอเราทำการแปลงหน่วยทุกตัวออกมาแล้วเรียบร้อย คือได้ได้หน่วยออกมาทุกตัวแล้วอ่ะเราเหลือตัวแปรนึงครับน้องคือตัวแปร k k เขาบอกมาเลยว่า k มันไม่มีหน่วย k ไม่มีหน่วย ถ้า k ไม่มีหน่วยก็พูดตรงๆได้เลยก็คือก็มันไม่มีหน่วย แสดงว่าพี่มันจะเป็นต้องสร้างหน่วยอะไรมันขึ้นมา มันเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง พอเป็นค่าคงที่มันไม่มีหน่วย เราก็ไม่ต้องไปโฟกัสกับตัวแปร k นี้แล้ว เพราะหลังจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนตัวแปรพวกนี้ให้กลายเป็นหน่วยให้หมดทุกตัว เพื่อหาตัวแปร a กับ b ให้เจอ มันเป็นการเทียบตัวแปรนั่นเอง ความหมายคือยังไงสำหรับ v ครับน้อง v จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เดี๋ยวหลังจากนี้พี่ขอเขียนเป็นตัวแปร m เลยนะครับ แต่ว่าให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเวลาเราเขียนตามหลักการจริงๆ เราต้องเขียนวงเล็บครอบไปด้วย เพื่อเป็นการประกาศตัวแปรนั้นว่ามันคือตัวแปรที่เป็นหน่วยนั่นเอง อันนี้พี่จะขอเขียนแบบรวบรัดนิดหนึ่งเมตร per sec คือหน่วยของเอ่อความเร็วนั่นเองเมตร per sec ส่วนค่า k มันไม่มีหน่วยอยู่แล้ว k มันไม่มีหน่วยเราก็ไม่ต้องไปเขียนหน่วยให้กับค่า k ของมัน แลมดามีหน่วยเป็นเมตร แต่เมตรในที่นี้มันถูกยกกำลัง a อยู่ คือมันเป็นแลมดายกกำลัง a เวลาพี่เขียนหน่วยตรงนี้เข้าไป พี่จะเขียนเป็น m ยกกำลัง a นั่นเอง ส่วน g ครับน้อง g ในที่นี้มันมีค่าเป็นเมตร per sec square แสดงว่า g เวลาพี่แทนลงไป พี่เปลี่ยน g เป็นเมตร per sec square ได้เลย แล้วทั้งหมดยกกำลัง b หลังจากนั้นพี่ก็ใช้หลักการเลขยกกำลังได้เลยครับน้อง เมตร per sec มีค่าเท่ากับเมตรยกกำลัง a ส่วน b ครับน้องมันมันเป็นเลขชี้กำลังร่วมกัน เราสามารถกระจายเข้าไปที่ตัวแปรเมตรกับตัวแปรวินาทีกำลังสองได้เลย กลายเป็นเมตรยกกำลัง b ส่วนด้วย s ยกกำลังสอง b ได้เลยนะมันเป็นเลขยกกำลังซ้อนกัน สอง กับ b ก็เลยคูณกันได้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการเทียบตัวแปรได้เลยครับน้องเมตร per sec ตรงนี้เท่ากับฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังจับบวกกันได้เลยสำหรับตัวแปรกับกับสำหรับหน่วยเมตร หน่วยเมตรตรงนี้เลขชี้กำลังมันไม่เหมือนกันแล้วก็จับคือเลขฐานเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังต่างกัน เราสามารถนำเอาหน่วยเมตร ตรงนี้เอาเลขชี้กำลังของหน่วยเมตรนี้จับบวกกันได้เลย กลายเป็นเมตรยกกำลัง a บวก b ส่วนด้วยวินาทียกกำลัง สอง b นั่นเอง ฝั่งซ้ายมือของสมการเมตร per sec เมตรมันถูกยกกำลังด้วยเลขหนึ่ง ตัววินาทีก็ถูกยกกำลังด้วยเลขหนึ่ง แน่นอนครับน้องเราสามารถนำเอาเลขชี้กำลังของแต่ละตัวมาเปรียบเทียบกันได้เลย เริ่มต้นครับน้องเมตรยกกำลังหนึ่งมันเท่ากับเมตรยกกำลัง a บวก b แสดงว่าแท้จริงแล้วอ่านจากข้างล่างก็เหมือนกัน แสดงว่าแท้จริงแล้วสมการที่เราจะเอามาคิดในข้อนี้ครับน้อง เราจะได้สมการออกมาสองสมการ เมตรยกกำลังหนึ่งเท่ากับเมตรยกกำลัง a บวก b แปลว่าถ้าเลขฐานถ้าเกิดฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังก็ต้องเหมือนกันต้องเป็นสมการ พี่ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งเท่ากับ a บวก b นั่นเอง เป็นสมการที่หนึ่ง เป็น a บวก b ส่วนสมการที่สองครับน้องเราจะเอาวินาทีมาทำการเปรียบเทียบกัน ในส่วนของวินาทีครับน้อง วินาทีของเรา sec ยกกำลังหนึ่งเท่ากับ sec ยกกำลัง สองบี เลขฐานเอ่อตัวแปรฐานเหมือนกันแปลว่าเลขชี้กำลังก็ต้องเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับตรงนี้ ทำให้สวยนิดนึง ถ้าเกิดเลขฐานเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังเลขชี้กำลังก็ต้องเหมือนกันด้วยแสดงว่าหนึ่งก็จะเท่ากับ สองบี ได้เลย หนึ่งเท่ากับ สองบี แสดงว่าเพราะฉะนั้น b ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง พอเรารู้แล้วว่า b มันมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเราเอา b กลับไปแทนในสมการที่หนึ่งได้เลย เอา b กลับไปแทนในสมการตัวนี้ได้เลยสมการที่หนึ่ง ส่วนนี้เป็นสมการที่สองเราได้ b จากสมการที่สอง แล้วเราเอา b ไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งเราได้ค่า a ออกมาได้เรียบร้อย ค่า a ที่ได้ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกัน โจทย์แนวนี้จะเป็นโจทย์ในลักษณะของการหาเลขชี้กำลังนั่นเอง b เท่ากับหนึ่งส่วนสอง a ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกันข้อนี้เราเลยได้คำตอบออกมาแล้วว่า หน่วยค่าเอ่อค่าของตัวเลขชี้กำลัง a และ b มีค่าเป็นเท่าไหร่คำตอบในข้อนี้ที่ได้ออกมา ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับหนึ่งส่วนสองเหมือนกันทั้งคู่เลย b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองและ a ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกัน โอเคตามนี้เลยครับน้องคำตอบข้อนี้เลย น้องจะเห็นว่าโจทย์แนวแรกเกี่ยวกับเรื่องของการ derived unit เป็นโจทย์ที่ไม่ได้ยากมาก เพราะการทำ derived unit step ในการคำนวณมีเพียงแค่สอง step เท่านั้นก็คือหาสูตรให้เจอก่อนสูตรนั้นคืออะไร แล้วพอเราได้สูตรปุ๊บเราจะนำเอาตัวแปรแต่ละตัวมาเปลี่ยนให้กลายเป็นหน่วยซึ่งหน่วยแต่ละตัวมันจะอ้างอิงกับ เอส ไอ unit เสมอ ซึ่ง เอส ไอ unit หลักๆเลยที่เราควรจะต้องรู้พี่ขอเน้นแค่สามตัวนี้ก่อน ปกติแล้วเราจะเจอตัวแปร เอส ไอ unit สามตัวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับเวลา ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับความยาว และตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับมวล นี่คือ สาม ตัวแปรหลักๆใน เอส ไอ unit ที่เราจะได้เจอ เวลาเนี่ยปกติแล้วเราจะมีหน่วย เอส ไอ unit เป็นวินาที เป็นหน่วยมาตรฐานในการคำนวณนั่นเองวินาทีตัวย่อคือ S หน่วยหน่วยย่อของมันคือ S ส่วนความยาวเราจะใช้เป็นหน่วยเมตรนั่นเอง หน่วยเป็นเมตร ตัวย่อคือตัวแปร m m เล็กนั่นเอง หน่วยเมตร มวล เอส ไอ unit ของเราจะใช้เป็นกิโลกรัมนั่นเอง ใช้เป็นหน่วยย่อคือ เค จี และนี่แหละครับน้องคือโจทย์ข้อแรกของเราสำหรับคอร์สตัวนี้เลย ในส่วนของตัวตัวของคอร์สตะลุยข้อสอบแข่งขันสำหรับในชีตในสำหรับข้อแรกนี้ ถ้าเกิดน้องมีข้อน้องๆมีข้อสงสัยในส่วนของโจทย์ข้อนี้ น้องสามารถติดต่อพี่ได้ผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ได้เลยนะครับผมสามารถส่งโจทย์ที่น้องอาจจะหาคำตอบแล้วไม่เจอหรืออาจจะไม่เข้าใจในส่วนของวิธีทำสามารถส่งมาหาพี่ได้เลยนะครับ ผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ได้เลยนะครับผม